วันนี้วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่หนุ่ม
แปดหรือเจ็ด
วันนี้วันที่ฮะวันนี้วันที่เก้าใช่ไหม วันนี้วันที่เก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงาน ช่างทัน จิตวัฒนะ มีใครบ้างมาชื่ออะไรได้ครับ
ชื่อบอสครับ
บอสกับใครบ้าง
เนทครับ
ฮะ
ชื่อเนทครับ
บอสกับเนสนะครับ มา ทาสีกำแพงวัดหนองหัวฟาน อ่ามาทาสีกำแพงวัดหนองหัวฟานให้ สวยงามครับสวยงาม <laughs> ทีมงานช่างทันสุทันจิตวัฒนะ ระวังเอาลูกกิ่งก็เอาแปลงไหนใช้เดียวกัน
ลูกกิ้งมันแทงเข้าไม่
แทงเข้าไม่ถึงใช่ไหม
เข้าไม่ถึงขอบมัน
เออเออเออ เอาเอาก็ได้เอาแปลงกันได้ค่อยๆเน้นไปเรื่อย
แปลงเล็กแปลงใหญ่